คาลมิเกีย ดินแดนที่พุทธศาสนาสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ผ่านร้อนหนาวยาวไกลกว่า 400 ปี วันนี้ศรัทธาของผู้คนยังแรงกล้า พร้อมเดินหน้าบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ชาวพุทธให้งอกงามในหัวใจคนรุ่นใหม่ ร่วมพิสูจน์ศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของชาวคาลมิเกียได้ใน Voice News 10-16 ตุลาคมนี้ 19 นาฬิกาทาง Voice TV และ www.voicetv.co.th